มันเป็นของรัฐ ผู้บริหารก็แก่งำเหงือกเลยเป็นอดีต ผู้นำของคอมมิวนิสต์บ้างอะไรบ้างคอมมิวนิสต์ท้องถิ่นนู่นนี่ว่ากันไป มันก็เลยไม่ค่อย perform กำไรดีเพราะมันไม่แข่งขัน แต่มันไม่โต แต่มันเริ่มมีบริษัทเอกชนมาละเป็นคนเวียดนามเก่าๆที่อพยพออกไปบ้าง ตอนนี้รวยละกลับมาคนที่รวยที่สุดในเวียดนามเนี่ยคือคนที่หนีคอมมิวนิสต์ออกไป อยู่ยูเครนแล้วก็เป็นรวยจากยูเครนทำธุรกิจ ทำบะหมี่สำเร็จรูปแล้วก็กลับมา สร้างธุรกิจในเวียดนามจนรวยเป็นที่หนึ่งของประเทศตอนนี้ <coughs> มันมีพวกนี้เยอะคนเวียดนามเนี่ยตอนนี้ย้อนกลับประเทศ โบรกเกอร์หลายคนเนี่ยมาจากอเมริกา เขาบอกว่าเฮ้ยกลับมาเขา ธุรกิจเยอะแยะตอนนี้ กลับมาเยอะ คนเวียดนามนี่เยอะมากนะในอเมริกาตอนนี้เรียกว่า เวียดนามเยอะมากแล้วทำธุรกิจทำอะไร โดดเด่นเยอะเขียนนิยายนู่นนี่ที่ผมบอกคนตระกูลเหงียนนะคุณดูไว้เด้ออีกหน่อยเราจะอ่านหนังสือ จะเริ่มเจอมากขึ้นมากขึ้นนะเหมือนกับคน เกาหลีที่แบบเริ่มมีออกมาคนรู้จักนู่นนี่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเวียดนามเนี่ยจะสามารถพัฒนา จนทันประเทศไทยซึ่งผมบอกไม่เกิน10 ปีเนี่ย ตอนนี้อาจจะต้องแบบเร็วขึ้นไปอีกเพราะว่าไทยมันหยุดไปอีก 2-3 ปีเนี่ยไทยเรายังไม่กลับที่เก่านะไทยเราจะหายไป4 ปีเต็มๆนะ4 ปีเต็มๆจากโควิดนะเพราะหลังจากโควิด2 ปีแล้วก็ใช้เวลาอีก2 ปีจะกลับไปที่เดิมนะ แต่เวียดนามเนี่ย4 ปีเนี่ยโตทุกปี แล้วก็โตประมาณ เฉลี่ยแล้ว 20% สมมติอย่างเงี้ยปีละ5สมมติอย่างเงี้ย ปีละ5กับ20นะอันนี้ยังไม่ทบต้นนะแสดงว่า ภายในเวลา4 ปีที่เราหายไปเนี่ยเขาขึ้นมา 20% ละตอนเนี้ยเขาต่ำกว่าไทยประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้2 ใน 3ของไทยเศรษฐกิจเขาเนี่ย โต เท่ากับ2 ใน 3ของไทย ถ้าเขายังโตแบบนี้อยู่แล้วไทยโตแบบนี้เนี่ย10 ปีเขาจะทันเราหลังจากนั้นจะแซง คนต้อง100 ล้านคนตอนนี้ แล้ว <coughs> ถ้าเขาทำแบบเกาหลีได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีแววนะ เพราะไอ้นี่ล่ะ มีคนพยายามจะไปแบบตอนนี้เขาจะไปทำรถยนต์ไฟฟ้าคิดดูนะทำแล้วนะชื่อ VinFast ก็ไอ้บริษัทที่วินกรุ๊ปเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดที่กลับมาเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมีคนไปทำโทรศัพท์มือถือเวียดนาม อะไรอย่างเงี้ยคือ เห็นเลยว่าเขาโอ้โห ambition เขาสูงมากนะ เขาไม่มองเมืองไทยหรอกเนี่ย เขามองไปถึงเกาหลีญี่ปุ่นแล้ว แล้วเขากล้าทำใช่ไหม แล้วเขามีบทบาทมีอะไรต่างๆ ไม่ใช่คนรวยรุ่นเก่าเขาคนรวยรุ่นเก่าตายหมดแล้ว ไม่มีคนรวยรุ่นเก่ามีแต่รุ่นใหม่ทั้งนั้นทุกคนรุ่นใหม่หมด แต่ที่เวียดนามตอนเนี้ย บริษัทไม่มีเจ้าของนะส่วนใหญ่ไม่มีเจ้าของหรอกคำว่ามีเจ้าของคือมี 10% VinFast ไอ้วินกรุ๊ปนี่ก็อาจจะ 20% ที่เหลือเป็นเอกชนเป็นมหาชนแล้ว มันเป็นแบบโมเดลแบบอยู่ๆก็ขึ้นมาเป็นมหาชนเลยนะเพราะเดิมทีไม่มีคนรวยไง ไม่มีคนเป็นเจ้าของธุรกิจ อยู่ๆก็ปุ๊บขึ้นมาแปลงรัฐวิสาหกิจไปให้เป็นธุรกิจ และผู้บริหารก็ได้หุ้นบางส่วนอะไรต่างๆนะบริษัทที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้ ไม่มีเจ้าของ <laughs> ไม่มีเจ้าของ เรานี่ถือหุ้นใหญ่แบบอะไรเลยเบ้งเลยนะเจ้าของเราบางทีเราถือมากกว่ามันเพราะเจ้าของอาจจะมี 5% 10% ก็สูงมากแล้ว นะ แต่นี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะ มันไม่มีคนช่วยปั่นหุ้น <laughs> เพราะว่าเจ้าของไม่มีไงไม่มีใครตามธรรมชาติไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยนี่พูดตามตรงตอนหลังนี่ เจ้าของหุ้นมาเล่นกันอุตลุดไอ้ที่หุ้นขึ้นตั้งเยอะเนี่ยเจ้าของเล่นเยอะเยอะมาก ใช่ไหมเพราะว่าเขารวยเขาทำแล้วเขารวย ก็ปั่นกันอุตลุดเลยสร้าง story บ้างกำไรดีงวดเดียวก็อัดเข้าไปแล้วบอกว่ามันจะโตถาวร ใช่ไหมอัดเข้าไปก่อนอัดเข้าไป corner หุ้น corner แบบทำให้หุ้นขึ้นผิดธรรมชาติ PE 100 เท่า เป็นแถว PE 50 เท่าเป็นแถว ใช่ไหมทั้งที่ไม่ได้เป็น super stock อะไรทำธุรกิจอะไร รับเหมา อะไรหน่อย PE 100 เท่า ใช่ไหม Market Cap แสนล้าน บ้าเหรอ นะที่จริง Market Cap ควรจะเป็นร้อยหรือพัน แต่ได้เป็นแสนล้านเฮ้ยจะเป็นไม่ได้ไงก็ corner หุ้น corner คือซื้อมันจนหมดอ่ะ ใช้เงินไม่กี่ตังค์หุ้นก็วิ่ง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  อัดกันเข้าไป ใช่ไหม ที่เวียดนามเนี่ย <coughs> เมื่อ 3-4 ปีก่อน 3-4 ปี 3 ปีก่อน มีบริษัทหนึ่ง ดันมีเจ้าของขึ้นมา ใช่ไหม บริษัทนี้ก็ทำ property เวียดนามบูมมาก ก็ corner หุ้นอัดปุ๊บขึ้นมาแสนล้าน กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศ ใช่ไหมอยู่พักหนึ่ง ตอนหลังก็ตกเพราะว่า ฝอยเอาฝอยเอาคนทิ้ง ตอนนี้ติดคุกอยู่ ปั่นหุ้น เวียดนามเนี่ยมันเล่นกันจริงปั่นหุ้นจับติดคุกเลย แล้วติดจริงเจ็บจริง แต่ไม่ค่อยมีไงไม่ค่อยมีปั่นหุ้นปั่นไม่ได้ด้วยเพราะมันกระจายเยอะมาก แต่เมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นโมเดลแบบมันจะมีเจ้ามือมันจะมีอะไรปั่นกันเจ้าของมั่งเจ้ามือมั่งร่วมกันมั่งลากกัน PE 100 เท่าเงี้ย แล้ว market cap อะไรว่าแสนล้าน รายได้ 3,000 กำไร 120 market cap แสนล้านโอ้ตลกอ่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยต้องเข้าใจว่า อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่พื้นฐานเนี่ยมันจะต้องลง แต่มันจะก่อนจะลงเนี่ยไอ้คนที่ทำเขาก็จะกินก่อนกินก็คือว่า เขาทยอยขายบ้างขายบ้างขายบ้างบางทีคุณก็ไม่รู้อ่ะเขาทยอยขายขายแล้วก็กลับไปซื้อใหม่ อุ้ย อ่ะปั๊บจริงนะฮัลโหล โอเคโอเคแค่นี้โอเคกำลังพูดอยู่ กำลังบรรยาย โอเค อ่ะก็คืออย่างนี้ ความรู้สึกผม ก็ เข้าไปเล่น โดยคิดแบบเดียวกันว่า เวียดนามเนี่ยจะเหมือนเมืองไทยเมื่อ20ปีก่อน แต่จริงๆเขาเร็วกว่านั้นเยอะนะ จะคล้ายๆเมืองไทยเมื่อ20ปีก่อน เศรษฐกิจเขาจะเริ่มโตทวีคูณขึ้นไปอีกที่เขาโตเร็วมาตลอดนะ 5-6% มาตลอดตอนนี้จะกลายเป็น 7% เพราะว่าต่างชาติเวลานี้เข้าไปลงมหาศาลมากๆซัมซุงนี่ลงแบบ อัดเต็มๆอัดเต็มๆมือถือ Apple ล่าสุดก็จะมา คือ ทุกแห่งเนี่ยทุกคนที่จะหาฐานใหม่เนี่ยมองเวียดนามเป็นดารานะเพราะมีปัจจัยพร้อมหมด ผมก็เลยบอกว่าเอาละแล้วผมไม่ทำอะไรซื้ออย่างเดียว ซื้ออย่างเดียว ปรากฏว่าหุ้นที่เป็น super stock ของผมเนี่ย PE ประมาณไม่เกิน20เท่าหรือ20เท่านะ20ต้นๆนะ หลายตัวมันต้องจ่ายพรีเมียมด้วยนะ แต่10กว่าเท่าก็มี แต่โตเนี่ยขนาด ล่าสุดเนี่ยโต 20% นะบริษัท ใหญ่โตนะ Market Cap แสนกว่าล้าน กำไรมันโต 20-30% แบงค์ทั้งหลายก็ยังโตแบบ 10-20% ขึ้นไป ทุกอย่างยังโตหมดไงเพราะว่า เข้าใจไหมกำลังโตแบบเป็นบ้าอยู่ อย่าลืมว่า แม้กระทั่งแบงค์เนี่ย คนเวียดนามส่วนใหญ่ยังไม่ได้กู้เงิน นี่ยังเป็นก๊อกที่แบบเป็นพลังงานที่ ยังไม่ได้ใช้เลยนะและกำลังเริ่มใช้ เพราะว่า เมื่อ 5-6 ปีก่อนเนี่ยผมยังได้ยินคนเอากระเป๋า ลากเงินสดๆไปซื้อรถกระเป๋าเดินทางเต็มๆ เดี๋ยวนี้เริ่มมีหมดละมีแบบ กดกึบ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  แต่การ เขาเรียกว่าการกู้เงินอ่ะยังเป็นของใหม่ ที่คนยังไม่ได้กู้กันแต่ผมดูโอ้โห บริษัทที่มันตั้งใหม่เนี่ยนะของต่างประเทศมีสลิปเงินเดือนมีหลักการมีสวัสดิการมีเงินเดือนแน่นอน บริษัทใหญ่ๆ พวกเนี้ยพอเข้าไปทำงานปุ๊บเนี่ยแบงก์ตอนนี้เริ่มมาเสนอแล้วเอาไหมครับบ้านเอาไหมครับรถยนต์เอาไหมครับ แค่เซ็นปุ๊บก็ได้ของแล้วเพราะคุณผ่อนได้ไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโอ้โหแบบเรานั่งนึกดูเดี๋ยวมันจะเกิดเว็บใหญ่ การบริโภคซึ่งตอนนี้ก็ระเบิดแล้วตอนเนี้ยตั้งแต่เปิดเมืองนี่ระเบิด การบินนี่โอ้โหสนามบินเต็มไปหมดแล้ว ยิ่งการบินไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า เวียดนามในประเทศยาวมากยาวกว่าไทยเยอะ <coughs> บินจากฮานอยมาโฮจิมินห์นี่เหนื่อยเลย หลายชั่วโมงเพราะฉะนั้น การบินนี่ระเบิดตอนนี้ มากกว่าตอนก่อนโควิดแล้วสำหรับ local นะแต่ต่างประเทศโอเคยัง ไม่กลับมา อ่ะ เวลามันไม่มีนะผม จะหยุดไว้แล้วก็ ฝากไว้ก็คือหนึ่ง ลองไปค้นหาตัวเองนิดหนึ่ง การเล่นหุ้นการลงทุนเนี่ยก็มีหลายแบบรูปแบบผมไม่มีเวลาพูดถึง ก็มีนิดหนึ่งเรื่องหุ้นเก็งกำไรที่ corner กันอะไรกันปั่นกันอะไรกัน คนบางคนก็รวยอ่ะ ก็เขาเป็นผู้นำก็ชนะ แต่เกมแบบนั้นเนี่ย <coughs> มันจะมีช่วงเวลาแล้วก็มี คนส่วนใหญ่ก็จะแพ้คุณคิดว่าเอ้ยเราก็เกาะเข้าไป แต่สุดท้ายเจ๊งทุกทีอ่ะไม่ค่อยรอดหรอกนะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนคนที่ทำก็รอดบ้างไม่รอดบ้างไม่ใช่ว่าได้ทุกคนเพราะประวัติศาสตร์มันก็สอนว่า ไอ้คนที่เป็นนักเก็งกำไรระดับโลกอย่างพวกเจสซี่ลิเวอร์มอร์ใครต่อใครเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ยรวยที่สุด ในหมู่นักลงทุน วอร์เรนบัฟเฟตนี่ยังไม่มีใครรู้จักเลย รวยมาก กระทบไหล่ดารากระทบไหล่ประธานาธิบดีได้ สุดท้ายก็เจ๊งฆ่าตัวตาย เพราะไม่หยุดไม่หยุด สู้ไปเรื่อยนะ ซื้อมันอัดมัน corner อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อเรือยอชต์ เชิญนักการเมืองมาขึ้นเรือมาอะไร เจ๊งเจ๊งหมด ใช่ไหม เราก็เลือกวิธีที่เราเหมาะสมนะหลายคนก็บอกเขาก็เทรดบ้างแต่ว่าอาจจะยาวหน่อยถือ2 ปี 3 ปีอะไร แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องไปคิดว่าเราเหมาะกับอะไร แต่ก็ต้องคิดถึงประวัติศาสตร์ที่ผมคิดไงคุณต้องคิดถึงประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์หุ้นเนี่ยมันบอกว่าถ้าคุณลงทุนแบบ กองทุนรวมซึ่งก็ไม่เร็ว ในประเทศที่เจริญเติบโตระยะยาวอย่างเมืองไทย ช่วง40ปีแรกหรืออย่างเวียดนามซึ่งยังมีเวลาต่อ อย่างอเมริกานี่เป็นประเทศที่แบบสุดยอดนะโตยาวเป็น100 ปี หลังๆเขาอาจจะโตช้าแต่เขาโตมาตลอด
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
เหตุผลที่โตตลอดไม่ใช่อะไรหรอก เพราะมีคนเข้าอเมริกาคนเก่งๆเนี่ยย้ายเข้ามาอเมริกาทุกปี เยอะมาก <coughs> เยอะเหมือนกับคนเกิดใหม่เกิดในอเมริกาคล้ายๆอย่างนั้น และพวกนี้เก่งมาก คุณไปดูนะคนที่เก่งที่สุดในอเมริกาตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเพิ่งเข้าไปอเมริกานะ ไออีลอน มัสก์เนี่ยพ่อแม่ก็เพิ่งย้ายไปจากอะไรซีเรียหรืออะไรบางอย่าง นะพวกมาร์คซักเกอร์เบิร์กพวกอะไรพวกนี้ไปดูได้ ไอ้พวกนามสกุลพวกเนี้ยไอ้ซักเกอร์เบิร์กอะไรเนี่ยมันสมัยก่อนผมไม่เคยเจอหรอก <laughs> ตอนไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นชื่อประหลาดเป็นชื่อต่างแดน ชื่อแปลกๆใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ไปดูแต่ละคนอย่างนี้ทั้งนั้นแหละคือมาจากไหนก็ไม่รู้ตระกูลไม่มีอะไรไม่มีแต่อยู่ๆก็รวยเป็นบ้าเป็นหลังแล้วก็ชื่อแปลกๆอีกหน่อยอาจจะมีพวกเหงียนน่ะที่ขึ้นมาดังอ่ะคอยดูไว้แล้วกันนะ คิมเคิมนี่เขามีอยู่แล้วนะ หลังๆพวกเกาหลีสังเกตไหม ในบทบาทโลกนี้เขามีเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะเป็นที่ยอมรับ แม้กระทั่งในสหประชาชาติในอะไรก็เริ่มมา ถ้าประเทศเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะอ้าวเดี๋ยว สรุปก็คือหาให้ได้ว่าเรามีจุดแข็งยังไงเราอยากจะทำอะไร แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ว่า บางทีเนี่ยบางช่วงอย่างช่วงเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยหุ้นเก็งกำไรเนี่ย มัน perform มันลากกันที่10เท่าเลยนะปั๊บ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 กินกันอุตลุด ทั้งที่แบบจริงๆตลาดเหงาแต่ว่ามีหุ้นกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าตลาดไทยมันแบ่งเป็น2ตลาดนะตลาดเก็งกำไรก็เป็นตลาดหนึ่งที่ลากกันอุตลุดเลย มีลูกเล่นทุกวัน วิ่งกันทีหลายเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็โตขึ้นไปเป็นแสนล้านได้ แล้วก็กับหุ้นทั่วๆไปที่เป็นแบบว่า ต่างชาติเขาก็ คือไม่มีใครเอาอ่ะไม่ใช่ไม่มีใครคิดว่ามันตลาดน่าสนใจ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแล้วก็ โตก็ไม่โต ผมไปดูนะคุณไปดูนะ ตัวใหญ่ๆเกือบทุกตัวเนี่ย5ปีที่แล้วกำไรเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็กำไรเท่าไหร่แบงก์ตัวใหญ่ๆทุกแบงก์เนี่ยปีนี้ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ทิ้ง5ปีที่แล้ว กำไร300,000 ล้าน5ปีที่แล้วก็300,000 ล้าน ไปดูบริษัทปฏิไม่ใช่ปฏิมือถือนู่นนี่5ปีที่แล้วกำไรเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็กำไรเท่าเดิม ตัวใหญ่ๆแม้กระทั่งเอากระดาษแบบปูนซีเมนต์ไทยก็โตน้อยมากนะคือทุกตัวที่เจอใหญ่ๆโตน้อยมาก มันเหมือนกับว่าเอ้ย ถ้าคุณอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะไปหวังผลตอบแทนโดยการลงทุนสมมติว่าตามดัชนีเนี่ยยาก แต่ถ้าคุณไปเล่นเป็นรายตัวแน่นอนคุณก็เสี่ยงละจะมาเพราะว่าราคามันเวอร์ ราคามันขึ้นพร้อมที่จะลง ขึ้นอยู่ว่าเราเข้าตอนไหนออกตอนไหนใช่ไหม ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยถ้าคุณมี skill พอหรือคุณเป็นผู้นำคุณเป็นคนเริ่มเองอันนี้ก็อาจจะได้แต่ก็ไม่เสมอไปนะ เพราะฉะนั้น ต้องไปเลือกเอาแต่ที่เวียดนามเนี่ยแม้กระทั่งถ้าไปลงทุนแบบ ตามดัชนีผมก็ไม่คิดว่าคุณจะได้เกิน 10% ต้น ซึ่งก็ดีพอนะไม่ใช่ไม่ดีพอยิ่งถ้าคุณเข้าตอนเนี้ยมันลงมา30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมว่าตอนเนี้ยคุณลงทุนกองทุนดัชนีได้ แล้วอีก5ปี10ปีน่ะคุณจะได้ เยอะนะ 10% ต่อปีนี่เยอะมาก7ปีนี่คุณได้เท่าตัวละ แต่ถ้าไปลงทุนแบบ super stock อย่างผมเนี่ยมีโอกาส รวยอีกครั้งหนึ่งที่ผมคิดนะ คือผมคิดว่าโอ้เรารวยจากตลาดหุ้นไทยแบบไม่ต้องทำอะไรมากนะเลือกหุ้นแบบเนี้ย เพราะตอนนี้ผมดูแล้วมันไม่มีอะไรที่แตกต่างเลยนะ เพราะว่าอย่างวันก่อนก็เพิ่งไปซื้อโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลหนึ่งเพราะโรงพยาบาลเนี่ย มันเริ่มเปิดเร็วขึ้นอะไรขึ้นมันอยู่นิคมอุตสาหกรรมเปิดปุ๊บก็เต็มปุ๊บเปิดขึ้นก็เต็มปุ๊บ แต่กำไรยังไม่ดีมากเพราะมันเปิดใหม่เปิดใหม่มันกว่าจะได้กำไรกว่าจะอะไร แต่เราเห็นไงว่าโอ้โหนิคมอุตสาหกรรมคนมันเยอะขนาดนั้น เขามีอยู่500-600 เตียงแล้วนะ500-600 เตียง market cap เท่าไหร่ 2,000 กว่าล้าน 2,000 กว่าล้าน คือหุ้น 2,000 กว่าล้านในประเทศไทยตอนนี้มันขี้หมาเข้าใจไหมมันขี้หมาหุ้น 2,000 กว่าล้านนี่มันหุ้นจิ๋วที่เพิ่งจะ IPO อย่างง้นอย่างนี้ไม่มีอะไรหรอก ล่อเข้าไปแล้ว 5,000 ไอเนี่ย มีเตียงอยู่500กว่าเตียง มานั่งคิดดู500กว่าเตียงนี่ไม่ธรรมดานะ แบบ บำรุงราษฎร์มีกี่เตียง600เท่าไหร่นะ100กว่าเตียงไม่ใช่บำรุงราษฎร์นี่ใหญ่ บำรุงราษฎร์นี่ผมว่า500-600มั่ง แต่นี่เขามี500-600เหมือนกันแต่โอเคมันไม่ใช่โรงพยาบาลอินเตอร์นะ แต่มันก็มีโอกาสขยายใหญ่โตผมบอกช่างหลับหูหลับตาซื้อไปนะ ซื้อเสร็จมันลงมาเกือบ 30% แล้วตอนนี้ เพราะว่าเจอนี่ไง ซื้อเสร็จมันเจอไอ้เนี่ยเจอไอ้ที่เขาปั่นหุ้นจับปั่นหุ้นจับโกงจับอะไรเนี่ยราคามันตกฮวบมา 30% ไอ้หุ้นตัวนี้ก็ตกไปด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสจะไปซื้อเพิ่ม แต่ผมซื้อตัวอื่นไปเยอะแล้ว หุ้น ค้าปลีกใช่ไหม ที่จะทำแบบ ค้ามือถืออันดับหนึ่งของประเทศ Market Share 50-60% แล้วก็อันดับหนึ่งของประเทศในแง่ขายโทรเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้ขยายไปทำแบบซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กมีเป็นพันสาขากำลังขยายใหญ่โต คล้ายๆเซเว่นแต่ว่าจะขายพวก ค่อนข้างจะเป็นซูเปอร์หน่อยอะไรหน่อยแต่ผสมผสาน ใหญ่โตมโหฬาร นี่ก็เหมือนกันก็ซื้อไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไร แต่ดูแล้วว่าโอ้ถ้ามันสำเร็จนี่นะ คุณคิดดูนะถ้าคุณเป็นซูเปอร์ใหญ่ที่สุดในเวียดนามคน100 ล้าน กระจายไปทั่วประเทศเลยนะ มันจะใหญ่ขนาดไหน คิดนะคิดแต่ช่วงนี้กำลังลำบาก <laughs> มันก็เลยไม่ไปไหน แต่ก็ไปซื้อบริษัทที่เป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไฮเทคคือเขียนโปรแกรมขายทั่วโลก แล้วก็มี ธุรกิจมือถืออยู่พวงหนึ่งนะไม่รู้กี่ล้านรายกี่ล้านเลยกันไหมแต่ว่าไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัย ที่มีอยู่ๆตั้งมา5 ปีมีนักศึกษา 4-5 หมื่นคน และนักศึกษาพวกนี้เป็น ไฮเทค เสร็จแล้วก็จะป้อนให้บริษัทตัวเองเพราะบริษัทตัวเองมันใหญ่มากมัน หาคนทำงานไม่ได้ตั้งมหาวิทยาลัยเลย แล้วก็อะไรต่างๆพวกนี้มันแบบ เราก็หวังตอนนี้ก็ market cap แสนกว่าล้าน แต่โทษทีนะกำไรก็ 7,000 เลยนะ ไอ้บริษัทมือถือที่ว่าเนี่ยกำไรก็ 7-8 พัน คิดดูนะมือ market cap ก็120,000อะไรเงี้ยคือมันเทียบแล้วมันแบบโอ้โหมันไม่แพงอ่ะมีโอกาสที่มันจะกลายเป็นบริษัทหลายแสนล้านได้ แล้วอย่างไอ้บริษัทเจอสับไฮเทคตัวเนี้ย เรามานั่งคิดดูนะไม่แน่นะ ถ้าเวียดนามเขา success จริงๆนะมันจะเป็น ไฮเทคของเวียดนาม ใช่ไหมมันเหมือนกับอย่างสมัยก่อนน่ะ อะไรไต้หวันเนี่ยเขามีบริษัท ทำอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่ TSMC อะไรเนี่ยทำชิปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้กลายเป็นบริษัทใหญ่สุดในไต้หวันนะ ยักษ์ที่สุดเลยสมัยก่อนก็เป็นโรงงานแต่ว่ามันก้าวหน้ามันอะไร มันจะมีแนวเนี่ย ที่ผมถืออยู่หลายตัว แล้วก็หุ้นพลังงาน เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า เป็นเจ้าของเขื่อนใหญ่ที่สุดในประเทศอะไรเต็มไปหมด แล้วก็ยังขายน้ำ ขายน้ำดิบ ขายน้ำสุกอะไร infrastructure ซึ่ง Market Cap ไม่เล็ก ไม่ใหญ่เล็กๆ ไม่ใหญ่ ใช่ไหมพวกนี้มันมีโอกาสทั้งนั้นนะที่บอกว่าเฮ้ยเวียดนามตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนที่สุดนะคือ infrastructure เพราะว่าเขาไม่ทันหรอก มันโตเร็วขนาดนี้คุณจะสร้างถนนได้ยังไงทัน จะสร้างรถไฟฟ้าได้ไงทันจะโอ้โหมันแบบ มันเป็นบ้า มันแบบโตเป็นบ้า แต่ ราคาไม่ไปไหนหรอก PE 10 เท่า ผมมีโรงไฟฟ้าแก๊สอยู่โรงหนึ่ง กี่เมกะวัตต์ไม่รู้จำไม่ได้ ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ถ้าอยู่เมืองไทยก็ถือว่าใหญ่150ไม่ เป็นใหญ่เอางี้ใหญ่ ปรากฏว่า Market Cap เอ้ยไม่ใช่ PE 10 เท่า Market Cap 8,000 ล้าน จ่ายปันผลปีละ 10%อะไรเงี้ย มันก็ไม่ไปไหนนะ ผมก็กินปันผลมา 10%ก็กินไป ช่างหัวมันแล้วเอาเงินไปลงทุนต่อ มันมีแบบเงี้ย เยอะไปหมด ซึ่งมันดูแล้วไปแบบเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะลงเมืองไทยเนี่ยมันไม่รู้ลงยังไง ไม่รู้ลงยังไง เพียงแต่ว่ายังไงเราก็ต้องอยู่เมืองไทย ใช่ไหมแต่ว่าเมืองที่อเมริกที่เวียดนามก็โตขึ้นเรื่อยๆนะโตขึ้นเรื่อยๆตอนหลังๆผมก็หยุดส่งเงินไปแล้วเพราะว่า มันก็ชักจะเงินหมด แต่ตัวหุ้นมันโตไปแต่นี้30 กว่าเปอร์เซ็นต์ละอยู่ในเวียดนาม ซึ่งก็sizable ละ ก็ลองดูนะว่าอีก10 ปีจะเป็นยังไง หวังว่าผมจะมีอายุถึงวันนั้น <laughs> ก็นะก็ฝากว่าไม่ได้แนะนำให้ไปหรอกเพราะถ้าไปแล้วคุณลงทุนผิดก็แย่เหมือนกัน เพราะมันตกไปที่33%แต่ควรจะศึกษาไว้ เพราะนี่คือประเทศที่แบบอยู่ๆก็เป็นดารา โดดเด่นหนึ่งเดียว ช่วงที่แบบไต้หวันเกาหลีนั่นหลายประเทศนะโดดเด่น เมืองไทยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่น แต่รอบนี้เหมือนเนื้อโลกเนี่ย มันอยู่ๆเวียดนามมันรับส้มหล่นไปหมดเลยนะ แล้วมันมีศักยภาพพอที่จะทำ เราเนี่ยผมเคยเปรียบเทียบเสมอว่า พวกเราบางคนเนี่ยทำงานแล้วก็เก็บหุ้นเก็บอะไรเพื่อหวังให้มันมาเลี้ยงเรา ใช่ไหมแต่การซื้อหุ้นนี่คือการซื้อคนนะ เราเป็นเจ้าของแรงงานเขาเราเป็นเจ้าของอะไรเขาที่เขาจะต้องแบ่งให้เรา ถ้าเราบอกว่าให้เราแก่แล้วเราหาคนเลี้ยง ไปมาเราก็ไปจ้างอีกคนหนึ่งไปซื้อหุ้นอีกคนหนึ่งที่มันแก่เท่าเราเนี่ยแหละแล้วหวังว่าเวลามันเราแก่มันก็จะมาเลี้ยงเรา ผมว่านั่งคิดบอกเฮ้ยมันจะเลี้ยงได้ไง มันก็จะตายก่อนเราด้วยซ้ำไป มันก็ไม่มีปัญญามันเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยแล้วคุณจะเอาเงินไปให้มันเลี้ยง ถ้าเราอยากจะเลี้ยงแบบนี้เราก็ต้องไปหาหนุ่มๆสาวๆ จะว่าเอาเงินไปให้แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันกลับมาเลี้ยงเราตอนเราแก่ทำงานไม่ได้มันก็เฮ้ยเนี่ยเขากำลังรวยเลยกลับมาเลี้ยงเรา นี่คือสิ่งที่ผมเปรียบเทียบว่าถ้าเราไปลงทุนเวียดนามมันจะเป็นแนวนี้ นะครับก็ผมว่าพอละ ไม่รู้พวกเราได้อะไรไปเปล่านะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ผมว่าคุณหาไม่ได้หรอกคุณไปฟัง การลงทุนเนี่ยคุณก็จะเป็นเน้นว่าจะเอาตัวไหนจะแบบไหนจะอะไร ใช่ไหม ก็คนพูดมาเยอะเราพูดเรื่องเนี้ยนะครับโอเคครับจบ ไม่มีโอกาสให้ถามคำถามนะโอเคครับ เพราะว่าเวลามันคงเกินไปหน่อย
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ